บัดนี้ก็ แม่ชี ก็ได้เอาตนเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนา ก็รู้สึกว่าประเสริฐที่สุดแล้ว ถ้าจะมามองดีๆแล้วแม่ชีนี่ อุปสรรคมาก ยิ่งมามองให้ดีๆแล้ว แม่ชีนี่ น่ามีมานะ น่าอุตสาหะน่าภาคเพียร ของใดเป็นของยาก ของนั่นยิ่งเป็นของที่น่ารัก ถ้าของใดมันง่ายๆของนั้นบางทีก็ไม่สุจะน่ารักนักดูนะ แต่ของยากๆนี่ น่ารัก แล้วทำไมถึงว่ายาก ถ้าจะพูดให้มันยากมันยากหลายอย่าง ผู้หญิงนี่ เจ้ายากมาตั้งแต่สมัย เริ่มแรกก็ได้ เริ่มแรกของผู้หญิง ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในทางพุทธศาสนา โดยโจรตัวเข้ามาในวัดนั้น ยากที่สุด เพราะพระพุทธเจ้าไม่ยอม เอายังไงก็ไม่ยอม ขอยังไงก็ไม่ยอม คนที่ขอคือใคร พระอานนท์เถระเจ้า คนที่ขอพระอานนท์เถระเจ้าคือใคร นางประชาบดีโคตมี พระแม่นมพระพุทธเจ้า เป็นคนขอ ก็คือน้องแม่ของพุทธเจ้านั่นแหละ แต่เป็นแม่นม เป็นคนขอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น บรรดาญาติทั้งหลายก็บวชกันซะ จะหมดแล้วนี่ แล้วพระองค์ก็เหลืออยู่กับลูกสาว ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม ก็พยายามคิด อยากจะบวช แต่ตัวเองเป็นผู้หญิงไม่รู้จะบวชได้ยังไง เพศอ่อนแอ ไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ อาจจะถูกรังแกได้ หรืออะไรหลายๆอย่าง นานับประการมันเป็นอุปสรรค โดยส่วนตัวเอง โลกของตัวเองสารพัดทุกอย่าง ก็ล้วนแล้วแต่อุปสรรค มันเป็นสิ่งอาจจะไม่บังควร ที่จะเข้ามาสู่สถานที่เช่นนี้ แต่ว่าความอยากมันมากเหลือเกิน จึงได้ขอร้องให้พระอนุนเถระเจ้า ลองกราบทูลพระพุทธเจ้าดูสิ ว่า ผู้หญิงนี่จะบวชได้ไหม พระอนุนรับก็เข้าไปกราบทูล พอกราบทูลพระพุทธเจ้าค้านทันที ไม่ได้ ไม่เอา ถามไปไง เราตถาคตวางศาสนาไว้ ตั้งห้าพันปี แต่ของเราตถาคตมันสองพันห้าร้อยปีนะ แต่สาวกทั้งหลายบอกว่า มันน้อยไป พระพุทธเจ้าอุบัติมาทีหนึ่งมันแสนยาก ก่อนพระบารมีจะเต็มบริบูรณ์นั้น สร้างมานานโชคโชน โอกาสที่จะมาตรัสรู้นั้น ก็น่าจะตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้พระศาสนาของพระองค์เนี่ยยืนยาว ยิ่งกว่านั้น ไอ้สองพันห้าร้อยปีเนี่ยแม่ มันน้อยไป อันนี้ ตอนนั้นยี่ห้าพุทธศตวรรษเราฉลองไปแล้ว นั่นคือฉลองศาสนาของพระสมณโคดม แต่ปัจจุบันที่ต่อมานี่เรียกว่าศาสนาของสาวก เวลานี้สาวกทั้งเป็นใหญ่เป็นโตกันแต่ละฝักแต่ละฝ่าย ไม่เข้ากัน แยกก๊กแยกเหล่าแยกพวก บางพวกแยกออกจากมหาเถรสมาคม แยกออกจากสังฆนัตกฎหมายสงฆ์ปกครองตัวเอง วุ่นวายสับสนเพราะเวลานี้เป็นศาสนาของสาวก ไม่ใช่ศาสนาของพระพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายได้เป็นศาสดาเองนี่ซะ เป็นครูเป็นอาจารย์สอนกันทั่วบ้านทั่วเมือง ต่างฝ่ายต่างก็อวดว่าตัวเองนี่เก่ง ต่างฝ่ายต่างก็ว่าตัวเองนี่ท่องมาจากพระไตรปิฎก มาจากพระอภิธรรม อวดกันมาในทางวิทยุ อวดกันจริงอวดกันจังคนฟังก็ฟัง แต่แล้วแต่ละฝ่ายเทศมาปฏิปทาข้อปฏิบัติไปคนละอย่าง บางพวกเอาง่ายเขาว่า คือเอามาทำแล้ว เอาใบประกาศนียบัตรให้เขา เขาก็จะได้ ถือว่าเขาได้ปฏิบัติแล้ว ได้เข้ามาฝึกแล้วตามวัดต่างๆแม้แต่วัดเขาสุกิมเขาก็มา จึงได้ประกาศใบจึงได้แจกใบประกาศนียบัตร หรือวุฒิบัตร ก็เกิดยิ้มพยองตัวเองขึ้นมาว่า เราได้เป็นผู้มีธรรมฝึกธรรม ก็เลยทำให้พวกนั้นเกิดความละอายต่อความประพฤติบางอย่าง ก็เลยไม่ค่อยกล้าจะทำไม่กล้าจะพูดก็เลยเกิดเป็นผล บางท่านบางองค์ก็เอาผลกันแค่นั้น ว่าอย่างนั้นแต่อย่าให้บอกว่าคือใคร อันนี้เอากันตื้นๆแค่นั้น วันนี้หมอประยุทธ์เขาก็ถาม ก็ตอบเขาอย่างนั้น ทีนี้อีกส่วนส่วนบางฝ่ายอีก ก็เรื่องไอ้ที่จะมาทำลายกิเลสตัณหานั้น มันยาก หาวิธีให้เขาเห็นง่ายๆเห็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันนั่งลงไปเห็นก็เป็นผลสมาธิมันก็จะได้ตื่นตัวตื่นใจ พอตั้งสมาธิแล้วต่อไปก็ไม่กล้าทำความชั่ว ต่อหน้าทละกำนัน เพราะไม่เหมาะไม่ควร กับที่เราเคยฝึกมาแล้ว ก็เลยหานโยบายวิธี เอาแก้วมาเจียระไนใสๆเป็นก้อนหนึ่งตั้ง แล้วก็นั่งเพ่งนั่งมอง มองกันอยู่ในหลับตา ก็ปรากฏมีแสง สลัวสลัวบ้าง แดงแดงบ้างเหลืองเหลืองบ้างสีแสดบ้าง บางทีก็มืดตื้อๆเขาก็พยายามให้นั่งให้เพ่ง จนสามารถมองใส เป็นดวงใสขึ้นมา เขาก็สมมุติความเห็นว่าขนาดไหน สลัวสลัวก็ได้คนทำชั้นนี้เปรียบกับยานชั้นนี้ สว่างขึ้นไปชั้นนี้ก็เปรียบกับยานชั้นนี้ ได้ทันนี้ ไล่กันไปจนสว่าง ก็ได้ญาณชั้นสุดท้าย องค์สิบหก สูงขึ้น แต่เอาอุคคหนิมิตแค่แสง มาเป็นผลของสมาธิ ใจไม่ได้ชำระ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สมบูรณ์ ว่าแล้วก็เหมือนอวดตัวเอง ก็มาอวดพวกเราพวกเราสอนกัน ตั้งแต่เบื้องต้นการฝึกสติการสร้างสติ ก่อให้เกิดความงาม การจับของวางของ ไม่กระลกกระลน ย่อมเป็นผู้พร้อม ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์กันกองดีแล้ว มองซ้ายแลขวาจะพูดจะจาทุกกิริยาอาการนั้น เราต้องมีสติครอบคุมหมด กันกองดีแล้วว่าการแสดงออกนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อผลเสียเป็นไปเพื่อผลดีทั้งกายทั้งใจ เราครอบคุมกัน อันนี้ได้ผลแล้วตั้งแต่ทีแรกได้ผลคืออะไรบาปไม่เกิดแน่ๆเพราะการสังรวมสังวรป้องกันสมบูรณ์อยู่แล้ว บุคคลได้เห็นกิริยาอาการก็เกิดประสันนาการเลื่อมใส แน่ก็ไปกิริยาที่สมบูรณ์เรียบร้อยที่มีสติ อันนี้เป็นคุณสมบัติ เปรียบที่ยกให้ฟังว่า มะม่วงสองกิ่ง กิ่งหนึ่งที่มีลูกดกสมบูรณ์กิ่งหนึ่งไม่มีลูกเลย ลักษณะอาการแตกต่างกัน กิ่งที่ไม่มีลูกลงเลยนั้น กิ่งตั้งชันเด แต่พอลมมาเป่าไหวตัวเร็ว ใบสะบัดตีกันดังซ่า ดังจริงๆแต่มันดังไม่มีผล แต่กิ่งหนึ่งมีผลสมบูรณ์ ลูกหรือผลดึงกิ่งลูกต่ำลง ลักษณะต่ำๆนุ่มๆลมเป่าไม่สู้ซ่า โอนเอ็นโอนเอ็น แต่กิ่งนั้นมีคุณสมบัติพร้อมชั้นใด การแสดงกิริยาอาการพร้อมทั้งสติสัมปชัญญะนั้น ย่อมสมบูรณ์ คือมีคุณธรรมถ่วง อันนี้คนเห็นก็งามแล้วสวยแล้ว น่าเลื่อมใสแล้ว เหมาะสมกับผู้ที่เห็นว่า สมนานันจะทัศนัง ตามหลักมงคลนสูตร ว่าการเห็นสมณะย่อมเป็นมงคลอนุดม แตกต่างจากผู้มามองเห็นนิมิต แล้วไม่ได้ทำอย่างเราทำ เอาแต่นิมิตเหล่านั้นมาเป็นผลของสมาธิ กิริยาอาการทั้งหมดไม่ได้ชำระ กิเลสไม่ได้ชำระ สมัยก่อนเคยร่วมอยู่กับคณะ เคยดูพฤติการเคยฝึก มีผู้สำเร็จธรรมชั้นสูงสองท่าน มานั่งคุยกันในเรื่องสำเร็จธรรม คุยกันไปคุยกันมามีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ขัดใจกัน บรรดาผู้มีธรรมทั้งหลายเหล่านั้นลุกตะบันกันคือผู้หญิงนั่นแหละ พวกพระก็ไม่มีความสามารถไปดึงออกได้เพราะผู้หญิงตีกัน ซัดกันโปะเปียโปะเปียตบกันไปตบกันมาถ้าเป็นผู้ชายก็โดนเนาะ เพราะผู้ชายกับผู้หญิงต่อยกันมันไม่เหมือนกัน ผู้หญิงแค่เอาอุ้งมือทุบกันปุบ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 มันก็ไม่สู้จะเก็บ โวยวายจนเอาพวกผู้หญิงมาลากกันออกนั่นอริยบุคคลกัดกัน ไม่เคยมีมาก่อนในครั้งพุทธกาล เพราะผู้สอนไม่เข้าใจ จึงไม่ได้สอนในชำระกิเลส ไม่ได้สอนในผู้นั้นประพฤติดี อยู่ในรูปลักษณะ ของสัจจะสัจจะโลกุตตรธรรม ไม่เป็นไปเพื่อ ทางอันพ้นทุกข์ มันจึงได้มีกิเลสแฝงซะมากมาย ตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ยกย่องก็ไม่แฝงนัก พอได้รับการยกย่องว่ามีคนทำชั้นสูง กิเลสจรก็เรียกว่ากิเลสจรเข้ามาแฝงอีกกลายเป็นทิฏฐิมานะ ใครแหยมไม่ได้ใครแหลมไม่ได้ อ้าปากมาฉันอ้าปากใส่แหกปากตะโกนมาฉันก็แหกปากตะโกนใส่ มันเลยกลายเป็นเรื่อง สร้างกิเลส เอากิเลสมาพอกกันให้มากขึ้น นี่มันเป็นอย่างนั้นอันนี้เล่าสู่กันฟังเพราะนั้น การทำสมาธิยุคนี้สมัยนี้ล้วนแต่ครูบาอาจารย์แต่แล้วก็ล้วนแต่รู้โดยสัญญา และเป็นผู้ไม่เห็นพระอริยเจ้าคืออรหันต์จึงไม่ได้ตัวอย่างและไม่ได้ปฏิปทาที่ถูกต้องมาดำเนิน จึงได้ไปหลงสิ่งที่ไม่น่าหลง เอาสิ่งที่ไม่ใช่ผลสมาธิมาเป็นผลสมาธิ มันจึงเป็นการพอกกิเลสให้สูงขึ้นนี่เราสู่ฟังอันนี้ ทีนี้พระพุทธเจ้าหันมาอีกว่า พระองค์ก็บอกว่า ถ้าผู้หญิงเข้ามากลัวศาสนานี้จะไปไม่ตลอด ก็พระพุทธเจ้าอธิษฐานแล้วนี่ ด้วยพระบารมีที่อธิษฐาน จะยังไงก็แล้วแต่สองพันห้า ห้าพันปีเนี่ยมันไปแน่ๆ ท่านก็ไม่ยอม ในเมื่อไม่ยอมก็ไปบอก พระแม่นมว่าพระองค์เจ้าไม่ยอม ค่อยเอาใหม่เอาอยู่อย่างนั้นน่ะก็ไม่ยอมอยู่ดื้ออยู่งั้นน่ะตื้อกันอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ยอมอย่างนั้นน่ะถึงที่สุด ก็ตั้งปัญหาขึ้นมาใหม่ว่า บรรดาผู้หญิงเหล่านี้ ถ้าเข้ามาในบวรพุทธศาสนาบวชแล้วเนี่ย จะมีโอกาสได้สำเร็จมรรคผลบ้างหรือเปล่า ลองกราบทูลพระองค์ดูบ้างสิ พระอานนท์ก็บอกว่า เอาละอาตมาภาพ จะเข้าไปเดี๋ยวนี้ เขาเข้าไปกราบ กราบก็ถามว่า ในเมื่อผู้หญิงเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนาเนี่ย จะมีโอกาสได้มรรคได้ผลกันบ้างไหม ได้ ได้ขนาดไหนชั้นไหน ตั้งแต่โสดาถึงอรหันต์นู่นแหละ ได้ ก็ถ้าอย่างนั้นจะมาห้ามมรรคผลผู้หญิงยังไง ก็น่าจะเขามีสิทธิ์มีส่วน ได้มรรคได้ผล ไอ้คำว่าเสื่อมไม่เสื่อมหมดเร็วไม่หมดเร็วก็ไม่น่าคำนึงก็น่าจะเอาเรื่องความสำเร็จของผู้หญิงเอาคุณธรรมยัดเยียดให้เขาซะเลย ใครมีบุญมีบารมีมีวาสนาก็โกยเอาไปเลยก็หมดภพหมดชาติกันไปเลย ก็ขอพระองค์ทรงอนุญาตซะเลยไม่ดีเลย เอาเอาก็เอาถ้าอย่างนั้น ว่าเลย กลับไปบอกนางประชาบดีโคตมีว่าตกลงแล้ว พระองค์ให้อนุญาตแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็บวชมันวันนี้ซะเลยนะนะ ก็ดิ่งเข้าไปเลยการบวชให้เตรียมยังไงผู้หญิงนี้ ก็บวชเป็นภิกษุณีซะสิเป็นพระนั่นแหละ แต่ศีลมันมากสามร้อยกว่านะ เท่าไหร่ก็เอาทั้งนั้นแหละขอให้ได้บวช ให้เตรียมอะไรบ้างเตรียมเสร็จแล้วเขาบวชเดี๋ยวนั้นเลยเอามันเดี๋ยวนั้น แม่นี่ท่านฟันนี่แหละสำเร็จเพราะนั้น บรรดาผู้หญิงเข้าสู่บวรพุทธศาสนา ยากตั้งแต่เบื้องต้น ยากจริงๆผู้ที่บวชก่อนคือนางประชาบดีโคตมี นางประชาบดีโคตมีเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณต่อผู้หญิงมาก พระนนเถระเจ้า เป็นผู้มีพระคุณต่อผู้หญิงมาก เพราะนั้นสมควรผู้หญิง หรือแม่ชีเนี่ย จะระลึกนึกถึงพระคุณ ของนางประชาบดีโคตมี และพระอนุนเถระเจ้าให้มากๆด้วย อันนี้ความยากมันเริ่มมาตั้งแต่โน้น บัดนี้ความยากทั้งหลายเหล่านั้น ก็ผ่านพ้นกันมาทั้งหมด อุปสรรคทั้งหมดของพวกเราก็ผ่านพ้นมาแล้ว จนเอาตนเข้ามาสู่บวรพุทธศาสนา ได้มาบวชเป็นตาปชินี ตาปชินีเนี่ยศัพท์มันว่าไง ถ้าผู้ชายบวชเป็นตาเถรพระขาว เขาเรียกว่าดาบส เหมือนฤาษี นางภิกษุณีไม่มีแล้วนี่ ก็จะเอายังไง ผู้หญิงมาบวช ก็เป็นตาปชินี เหมือนฤาษีผู้หญิง มีศีลแปด และเรียกกันอย่างนี้แม่ชีศัพท์ใหม่ๆเรียกแม่ชีศัพท์เก่าเรียกว่าตาปชินี เหมือนกับว่าดาบส อันนี้ อันนี้เราได้เอาตนเข้ามาบวชเป็นตาปชินี ได้ประกาศเปล่งวาจาอย่างสมบูรณ์แล้วว่า ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงจำพวกข้าพเจ้า ทั้งห้าคนวันนี้ ไว้ว่าเป็นแม่ชีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เปล่งวาจาออกมาดังๆพระสงฆ์นี่ท่านจำแล้ว ห้าคนวันนี้เนี่ยเป็นแม่ชีอีกแล้ว เพิ่มกับแม่ชีทั้งหลายแน่นอน อันนี้ก็แปลว่าทุกอย่างสำเร็จมาแล้ว จนได้เอาตนเข้ามาบวชอย่างสมบูรณ์แบบแต่เกือบจะได้ศีลเจ็ดไป เออ ซุ่มซ่ามลืมไปแต่ตอนนี้ได้ศีลแปดก็รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ของใดมันยากต้องรักษาให้ดี เอาให้ดีอันนี้หลักหนึ่ง อีกหลักหนึ่ง แม้คุณพ่อคุณแม่นี่สิ เป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีอะไรเทียบ คุณโยมพ่อคุณโยมแม่ทั้งสองนี่หรืออาจจะญาติพี่น้องด้วย ก็แล้วแต่ พระคุณอันนี้ เราจะเอาอะไรมาเป็นสิ่งเปรียบเทียบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาเขาพระสุเมรุราช มาเป็นปากกาจมลงไปในมหาสมุทรเขียนในท้องฟ้า จนเขาพระสุเมรุราชสึกลงไปจนหมด น้ำมหาสมุทรจนแห้งก็พรรณนาไม่จบ เพราะพระคุณน่ะมากเหลือเกิน เพราะท่านมีเมตตาต่อเรา เราอยู่ได้เพราะความเมตตาของโยมของโยมพ่อโยมแม่ ถ้าท่านไม่มีเมตตาธรรมแล้วหรือ เราหรือจะเป็นคนได้ เกิดมาแล้วโยนทิ้งซะเลย มันจะเหลือเลย เราเนี่ย เลี้ยงตัวเองได้เลย จบกัน โลกนี้ก็หมด อ้าวโลกนี้มันหมดได้ยังไงก้อนแผ่นดินมันก็ยังอยู่ใครจะไปเลี้ยงมันพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าโลกนี้คือก้อนดินพระพุทธเจ้าบอกโลกนี้คือฝูงสัตว์ พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น เราก็คือสัตว์สัตว์มนุษย์ สัตว์อันนั้นที่เราว่านั่นคือสัตว์คือสัตว์เดรัจฉาน นี่คือสัตว์มนุษย์แม้แต่พระโพธิสัตว์ก็คือสัตว์ คำว่าโพธิสัตว์ก็เขียนสัตวะ สัตวะก็คือสัตว์ ขนาดกระดับชั้นพระโพธิสัตว์ นอกจากพระโพธิสัตว์สูงไปจึงเรียกว่าอริยชนหรือกัลยาณชนอริยชน ไม่ได้เรียกสัตว์ เลยจากความเป็นสัตว์ซะแล้วพวกนั้น อันนี้เพราะนั้น เราคิดกันดีๆเรา อยู่ได้ ตั้งอยู่ได้และโลกอยู่นี้นี่อยู่ได้ ก็เพราะความเมตตาของคุณพ่อคุณแม่ จึงได้มีบาลีชัดเจนว่า โลโกปถัมพิตาเมตตา โลกนี้ตั้งอยู่ด้วยความเมตตาของโยมพ่อโยมแม่ ของพ่อแม่สัตว์ก็เช่นกัน ถ้าพ่อแม่ไม่มีความเมตตามันจะอยู่ได้ยังไง มันก็หมดเกลี้ยงไปแล้วคนก็ไม่มี นี่ พระคุณอันนี้เจ้าอะไรมาเทียบกัน แล้วพระคุณทั้งหลายเหล่านี้โอกาสนี้ไม่ใช่หรือเหมาะที่สุด เหมาะที่สุดไม่มีอะไรเทียบแล้ว เป็นโอกาสที่เราจะต้องสนองพระคุณ ศีลนะสิที่เราบำเพ็ญสมาธิที่เราทำนะสิ ปัญญาที่เราหานโยบายชำระกิเลสนะสิเป็นบุญมหาศาล บุญทั้งหลายเหล่านี้แหละ เราอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับโยมพ่อโยมแม่หรือท่านผู้มีพระคุณ เป็นการสนองพระคุณ บุญกุศลใดที่เราตะล่อมจิตให้อยู่ในวงแคบ บุญกุศลใดที่ทำให้จิตของเราเข้าสู่สมาธิ ตั้งแต่คณิกะอุปจาระอัปปนา อย่างที่เทศเมื่อกี้นี้จุดใดจุดหนึ่งอันใดอันหนึ่ง หรือยังไม่ถึงขนาดนั้น สามารถตะล่อมจิตให้อยู่ในความสงบได้ท่านบอกอานิสงส์มหาศาล ไม่มีอะไรเลยที่จะเทียบได้พอพระคุณ ให้ทานเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่รักษาศีลเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่อานิสงส์เทียบกันไม่ติด เพราะนั้นบุญอันยิ่งใหญ่อานิสงส์อันยิ่งใหญ่นี่แหละ เราจะอุทิศให้กับโยมพ่อโยมแม่หรือท่านผู้มีพระคุณได้ ไม่มีอื่นไกลที่จะเกินแล้ว ขอให้ตั้งใจกันสิ เอากันให้ดี เพียงแค่อานิสงส์แห่งการบวช เป็นตาปัจจนีวันนี้นั้นยิ่งใหญ่กว่าอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวง โบราณยังพูดเสมอเสมอให้พวกเราได้ยินได้ฟังติดปากกันติดหู และเราก็พูดเสมอ ท่านบอกว่า ยาก ถอนอะไรก็ไม่ยากเท่าถอนมานะ ละอะไรก็ไม่ยากเท่าละกามคุณ บุญอะไรก็ไม่เท่าบุญบรรพชา คำว่าบรรพชาก็คือบวช บุญทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาการให้ทานบริจาคมารักษาศีลมา อานิสงส์ไม่มีการเทียบ การบรรพชาคือบวชเลย แค่เราบวชแค่นี้อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ก็ตอบสนองพระคุณไปได้ตั้งเยอะ ยิ่งถ้าพวกเราดำเนิน ในศีลสมาธิปัญญาตล่อมจิตให้อยู่ในวงแคบ สู่ความสงบเป็นบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ อุทิศบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่อันนี้ให้อีก พระคุณนั่นหลายทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่ถูกถอนเหมือนกับเราลงทุน ค้าขายถอนทุนตื้นขึ้นมา สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมเหลืออีกสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไงต่อ เราก็ดำเนินต่อ เออดำเนินต่อจนเพิกถอนกิเลสอะไรออกมา สามารถชำระจิตของเราได้พอสมควรดี เราอุทิศส่วนกุศลนั้นยิ่งใหญ่นี้ให้ จะไม่เรียบร้อยเสลือพระคุณนั้นนี่ เป็นอย่างนี้เพราะนั้นขอบรรดาพวกเราท่านทั้งหลายผู้มาบวชทั้งหลายต้องคำนึงให้มากๆเรื่องพระคุณของโยมพ่อโยมแม่และท่านผู้มีพระคุณ ให้คำนึงให้มากๆขยันหมั่นเพียรบำเพ็ญให้มากๆบวชมาแล้วมาเล่นมาคุยกันหยอกกันเอาเวลามาทิ้งนั่งนินทาชาวบ้าน เอาเรื่องไม่ใช่สาระมาคุยยิ่งดีไม่ดีปลุกระดมกิเลสตัวเอง ให้มัน ลุกฮือขึ้นมา อันนั้นมันควรหรือ อันนี้มันไม่ควร เพราะนั้นเราบวชเข้ามาแล้วต้องละเว้น สิ่งที่มันมัวหมองสิ่งที่มันเป็นบาปเป็นกรรม ให้เกิดบุญเกิดกุศล แล้วเจ้าบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้สนองพระคุณท่านผู้มีพระคุณ ถ้ามิเช่นนั้นแล้วการปลดเปลื้องหนี้บุญคุณของโยมพ่อโยมแม่นั้นไม่มีทางปลดเปลื้องได้เลย และแถมไม่พอการบวชนี้คือการบวชจูงจูงพ่อจูงแม่เขาวัดเขาวาด้วย ไอ้ตายแล้วไปลากเข้าป่าช้าเนี่ยแม่ ไม่บวชไม่ลากก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะ อันนั้นจะบวชจูงแบบมันจูงผิด เนี่ยจูงเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ถามแล้วนี่ถามโยมก็เลยเป็นภาษาเขมร ว่าโยมมากี่คน เขาบอกมาหมด เออ ทำไมถึงว่ามาหมด เขาบอกว่าพ่อก็มาแม่ก็มา ญาติพี่น้องก็มาแถมไม่พอญาติพี่น้องอยู่เมืองจันทบุรีก็มากันหมด เขาพูดภาษาเขมรเมื่อกี้ตอกแตกตอกแตกตอกแตกกันมาจำได้ เออเขาว่าโมโมมัดก็คือมาหมดนั่นเองบองโปโอนโกนเจ้านู่น เขาบอกว่าอย่างนั้นคำว่าบองโปโอนโกนเจ้าบองกับพี่โปโอนกับน้องโกนกับหลานเจ้เออโกนกับลูกเจ้ากับหลานก็ว่าอย่างนั้นมากันหมดเกลี้ยงเลย เออ เขาว่าอย่างนั้นนี่จูงแล้วนะจูงแล้วเริ่มต้นบวชนี่ก็จูงแล้ว ต่อไปก็หันเข้ามาว่าลูกหลานอยู่ที่นี้ต้องมาทำบุญ มาใส่บาตรมารักษาศีล นี่เราจูงเข้ามาหาวัดหาวาไม่ใช่จูงกับหลังวัดยัดเข้าเมนไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้จูงก็มาหาบุญหากุศลอันนี้เล่าสู่กันฟังหลวงตาพูดมากก็ไม่ดีเนาะเดี๋ยวจะหาหลวงตาพูดเอาพูดเอาเหนื่อยแล้วก็ไม่หยุดเนาะเอาละดีแล้วแค่นี้แหละเนาะเอาละที่สุดนี้ ก็ขอให้บรรดาแม่ชีทั้งหลายนี่ จงมีแต่ความสุขความเจริญความสะดวก ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง ด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่อันนั้น คือพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ กว่าอานุภาพทั้งสาม อานุภาพอันยิ่งใหญ่ที่เราเคารพกราบไหว้บูชาระลึกถึง ซึ่งประกาศแล้วว่าขอ ระลึกถึงเป็นที่พึ่งที่ระลึก อย่างเมื่อกี้นี้และทำวัดก็ว่า พุทธัสสาหัสมิดาสีวะ ธัมมัสสาหัสมิดาสีวะสังฆัสสาหัสมิดาสีวะหรือโสวะของผู้ชาย ว่าขอพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จงเป็นเจ้านายของข้าพเจ้า คำว่า สีวะหรือโสวะ นั่นแปลว่าทาส ข้าพเจ้าขอเป็นทาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เลิกจากความเป็นทาสของกิเลส เออว่าอย่างนั้นเพราะนั้น ขอให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ซึ่ง เป็นเจ้านายของเราซึ่งประการนี้จงมาคุ้มครองอภิบาลพวกเราทั้งหลาย อย่าได้มีภัยพิบัติอันตราย อย่าให้มีความขัดข้องทั้งปวง ต่อการบำเพ็ญความดีนี้ พรที่ให้นี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จและจงสำเร็จ ในพวกท่านทั้งหลาย จงทุกประการเถิด เอาล่ะดีแล้วดีแล้วไม่ยะถาละกาสามทีเลิกกันได้พอไม่ต้องยะถาบริหารก็ก็ดี เออเอาละ เอากราบสามหมุนสวยๆ ถือสาหาความหลวงตา ไอ้คนอ่อนปริยัติทั้งอ่อนปฏิบัติพระป่าพระดงพระเขาในป่าในโลก คุยสับแสงก็ไม่ดีเหตุผลต่างๆอาจจะไม่สมบูรณ์ สิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรไม่ดีก็จะไปสือสาหาความหลวงตาทิ้งมันซะเลย เราก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติสิ่งมันถูกมันต้องก็ได้กันตั้งใจให้ดีกันแล้วกันเพราะมันไม่ใช่นักเทศน์นักคุยมันก็ได้แค่นี้ไม่รู้จะว่าไงเนาะเอาพวกเราก็กลับเข้าไปหาหมู่แล้วก็ วันนี้ต้องบำเพ็ญนานไม่ใช่เหรอวันนี้ อยู่สว่างไม่ใช่เหรอ วันนี้กับพรุ่งนี้สว่างคาตาไม่ใช่เหรอเจ๋วเลยทีนี้วันเมื่อคืนอีกวันหนึ่งย่องอยู่สว่างคาตาสามวันสามคืนเอาเลยลงเลยเข้าสู่สถานที่บุก